มีขายทุกวันตั้งแต่ตีห้าจ้ะ
อืมมีขายทุกวันเนาะ อะไรบ้างอันนี้เขียวๆคืออะไรจ๊ะ
ใบเตยข้าวใบเตย
ขอได้ ใบเตย และสีนี้คืออะไรครับแม่
ข้าวเม็ดเดือย
ไม่อุ้ยสุขภาพไหมนี่
ข้าวถั่วลิสง
น่าของดีหมดเลย
มัมมีมีเผือกด้วย
ข้าวก่ำ
แล้วก็ข้าวก่ำเนาะโอ้อาหารสุขภาพ
ค่ะ เจได้ชีวจิตได้
อัน อ๋อเจก็ได้ใช่ไหมครับยายเออ
ค่ะมีแต่ข้าวถั่วงา
ข้าวถั่วงานี่เด้อเจนะครับเด้อ ไม่มีพลาสติกจริง ๆ นะครับ โอ้โฮ เจ๋งมาก ๆ เลยครับ โปรไบโอติกชั้นดีของบ้านเรา นี่คืออาหารอร่อยครับ ที่เคยอยู่ในความทรงจำตั้งนานแล้วครับ ก็คือข้าวโซยหรือข้าวโซ้ยถ้าจำผิดผิดพลาดขออภัยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าโชคดีครับได้ไปเดินที่ตลาดเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็ได้เจอร้านข้าวโซยเก่าแก่ร้านนี้นำมารับประทานครับต้องบอกเลยครับว่าอร่อยจริง ๆ ไปดูเรื่องราวกันเลยนะครับ กับข้าวโซยอร่อยๆเก่าแก่ร้านป้าแบ๋ครับ อันไหนคือข้าวโซยคุณแม่
อันนี้นะคะ
นี่ข้าวโซยเอาขึ้นไม่หลายสี
อืม
มันก็มีหลายสีครับ หรือว่าผสมกันแล้วจะแยก
แล้วแต่จะเลือกก็ได้
อ๋อ แล้วแต่เลือกเนาะข้าวโซยเนาะ อันนั้น อันนี้ข้าวอะไรจ๊ะ
ปกติก็ผสมได้ข้าวซอยเหลือง
เป็นหน้า
อันนี้ข้าวเสลือง
ค่ะ อันนี้ก็มีหมูมี
และอันนี้คืออันอย่างนี้เพิ่มเมดแล้วนี่คือขายดีแท้
ชาย หน้าเขา
อันนี้อะไรครับ
ถั่วเหลืองเป็นหน้าเขา
จ้ะ
อ๋อ หน้าเขาเนาะ
ถ้างั้นเอาเอาห่อหนึ่งจ้า
หน้า จ้ะข้าวโซยเนาะ
โดย
ข้าวโซยป้าแป๋ชื่อป้า <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่อาหารนะแม่เนาะ <laughs> นี่ได้ข้าวโซยชื่อคุณแม่
จ้ะ ไปชิม
ชื่อคุณแม่คุณนางมันนึกว่าอาหารนึกว่าเมนูใหม่
จ้ะ
แม่
มาจากไสฮะ
มาจากบ้านเฮานี่แหละครับแม่
เนี่ย
บ้านธาตุ
ในละ
มันธาตุ
บ้านธาตุเออมาเลาะมาเลงเบิ่ง
แม่นแล้ว คนสกลต้องรู้จักอันนี้
<laughs> ผมก็ดูบนวันนี้อืม
อ่าอันนี้มันอยู่
แต่
มีมาตั้งห้าหกสิบปีแล้ว
ของแม่เนี่ยบ่ครับ
แม่ก็ขายจนแม่เฒ่าแล้วตั้งแต่
โอ้
จบป .4
ข้าวโซยนี่แม่เนาะ
ข้าวโซย
ข้าวโซยเออนี่นี่ก็
ใจ
แสดงว่านี่คือของแท้เด้นี่
จ้าอันละสิบบาท
สิบบาทเอาเอาห่อหนึ่งพออ่าเพิ่มไปอีกครับ
สองอันโลดไปซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้
ได้ได้เอาซองเลยเอาอุดหนุนคุณแม่ด้วยครับเด้ออ่า
จ้า ใส่ตู้เย็นไว้อะ เย็นเย็น
มักมักเองบ่แม่อันนี้เฮ็ดเองบ่
ค่ะทำเอง
เอาสิบบาทเนาะ
มีขายทุกวันจ้า
มีขายทุกวันนะ
จ้า
นี่เด้อครับเด้อเอ่อข้าวโซยป้าแบ๋เนาะป้าแบ๋อ่า
เป็นอาหารเวียดนาม
อ่าอาหารเวียดนามครับ
ข้าวถั่วงา
อันนี้คือหน้าใส่อะไรแม่ อันนี้เล็กๆนี่
อันนี้น้ำตาล
ใส่อะไรครับปกติ
ใส่ข้าวโซยนั่นแหละ
ก็ใส่แล้วบอกอ๋อ
ค่ะใส่แล้ว
เอาไปโรยเนาะ
จ้า
โอเค
มีขายทุกวันตั้งแต่ตี
อืมมีขายทุกวันเนาะภาษาเวียดนามก็คือโซย
คุยบ่อ
โซยวอแม่เนาะอ๋อโซยวอ
หรือว่าโซยเหลือง
ก็คือวอคือเหลืองนะแต่แซววอแปลว่าเหลืองเนาะอ้าวไอ้ยังล่ะนี่
เหลือง
<laughs> ต้องบุญมา <laughs> อ้าวขอบพระคุณคุณแม่ครับ อันนี้ขนมไทยเด้อดิบาทนี้ใครอยากกินขนมไทยก็ได้ก็มีกัน
เด้มีหมูทุบหมูย มี
อ๋อ
กาแฟเวียดนาม
อ๋อซุปหมูหยองกาแฟเวียดนาม
ไม่สนใจเหรอกาแฟเวียดนาม
ว่าเดี๋ยวถ่ายให้หมดเลยเผื่อ
ที่เซเว่นน่ะ
เขาเขานี่ของแม่
ร้านแม่หมดเลยเหรอเนี่ย
จ้า
อ้าวไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เด้อเดี๋ยวร้านคุณป้าแบมี่
หมูยอง
หมูหยอง หมู หมูหยองหมูทุบหมูยอ นี่ของแม่หมดเลยนี่ อันนี้คืออะไรแม่อันนี้หมูยอเหมือนกันบอกอ๋อ นึกว่าเป็นข้าวเหนียวหมูไม่ใช่ใช่ไหมหมูยอเนาะกาแฟเวียดนามได้บ่านี่กาแฟเพิ่น ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ กับการมาเดินตลาดในวันนี้ครับ และนี่คืออีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมทดลองดูเลยครับว่า จะมีพลาสติกหรือไม่ลองหั่นลองผ่ามาดูครับ ปรากฏว่า หมูยอของร้านป้าแบ๋นะครับ ไม่มีพลาสติกห่อเลยครับ เป็นการห่อใบตองลงที่หมูยอโดยตรงเลยครับนี่ครับ พลาสติกไม่มีเลย เป็นของดีแล้วก็น่าดีใจมากๆเลยนะครับ ว่าดีต่อทั้งสุขภาพแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับ นอกจากมีขนมโซยนะครับ ถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับ ขนมโซยขนมโซยเนี่ยก็ยังมีหมูยอและนี่ครับโปรไบโอติกที่ในวันนี้เนี่ยร้านสะดวกซื้อนำมาขายครับ แต่ราคาสูงที่ร้านป้าแบ๋ขายเพียงแค่ 10 บาทครับ ซื้อได้เลยครับข้าวหมากบ้านเรา และพระเอกวันนี้นะครับนี่ครับข้าวโซยเป็นอาหารที่มีคุณค่าสูงมากครับ ผมเองเคยรับประทานเคยกินนี่นะครับแต่เด็กๆเนี่ยรสชาติยังจำได้ แล้วก็ห่างหายไปนาน วันนี้ครับได้มาลองกินอีกครั้งหนึ่งนึกได้เลยครับว่าเราเคยกินมาตอนเด็กๆนะครับอร่อยมากๆเลยครับ เส้นทางการเดินทางก็อยู่ตรงข้ามเทศบาลสกลนครนะครับ ทางเข้าฝั่งนี้ เดินเข้าไปเพียงแค่นิดเดียวเองครับมันน่าจะประมาณ 50 เมตรนะครับ มองทางฝั่งซ้ายมือนี่ครับอาจารย์นางคุยกับคุณป้าอยู่นะครับ เปิดมาเก่าแก่หลายสิบปีนะครับ มีอาหารมีขนมมากมายก่ายกองเลยครับ ทั้งขนมไทยอาหารเวียดนามทั้งกาแฟกาแฟ อย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับ ที่สำคัญครับ ผมได้เจอของดีอีกหนึ่งที่ครับ ก็คือใกล้ๆกับร้านข้าวโซยป้าแบมีร้านตู่ปากหม้อด้านล่างสังเกตให้ดีครับ สังเกตว่าจะมีคำว่าขนมแบ่งแบวนะฮะหรือขนมบั่นแบวขนมเวียดนามที่หายากครับพรุ่งนี้ตีสี่พบกันครับ จะพาไปชมครับ ขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ subscribe นะครับ PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน。